กรณีที่ประกาศอย่างอหังกามมังกาว่า ถ้าเพื่อไทย มีอำนาจ รัฐเมื่อไหร่ จะลากคอพลเอกประยุทธ์มาดำเนินคดีพอพรรคเพื่อไทยมีอำนาจสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำก็คือไม่พูดเรื่องนี้ ว่าท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ของเพื่อไทยนั้น วิธีการที่เขาชอบใช้มากที่สุด ในการแก้ปัญหา การเพลี่ยงพล้ำทางการเมือง เพื่อไทยชอบใช้อย่างนี้ครับ ไม่พูดถึงมัน <laughs> ก็คือเมื่อมันมีเรื่องเสียหายเกิดขึ้น มีเรื่องเสียหายเกิดขึ้น มีเรื่องที่ประชาชนมองว่า มัน บิดเบี้ยวบิดเบือน เพื่อไทยจะเลือกวิธีการไม่พูดเรื่องนี้ เช่นกรณีที่ประกาศอย่างอหังกามมังกาว่า ถ้าเพื่อไทย มีอำนาจ รัฐเมื่อไหร่ จะลากคอพลเอกประยุทธ์มาดำเนินคดี ในกรณีเหมืองทองอัครา ที่ทำให้รัฐเสียหาย ต้องใช้เงินภาษีไปสู้คดี ทั้งที่ตัวเองไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ ต้องประเคนที่ดิน ให้กับบริษัทต่างชาติมาสำรวจแร่อีกเป็นหนึ่งล้านไร่ เพื่อที่จะให้เขาสบายใจ เขาจะได้ไม่ฟ้องไม่เรียกค่าเสียหาย จำนวนเงินมากกว่า สามหมื่น ล้าน นี่มันเป็นการกระทำที่ผิดพลาด อยู่ในมือของพลเอกประยุทธ์เลย แต่ พอพรรคเพื่อไทยมีอำนาจ สิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำก็คือไม่พูดเรื่องนี้ ไม่ฟื้นฝอยหาตะเข็บเรื่องนี้เลยเงียบมิด มิดซีรีเลย เงียบเหมือนเป่าสาก นี่คือวิธีการ ที่พรรคเพื่อไทยชอบ ที่จะทำก็คือ รื้อพรมขึ้น เอาขยะไปซุกไว้ใต้พรมทั้งหมด ท่านดู ไม่ว่าอะไรจะเกิดความเสียหายขึ้นทุกอย่างจะถูกซุกไว้ใต้พรมทั้งหมดทั้งสิ้น นี่เป็นวิธีการ แก้ปัญหาการเพลี่ยงพล้ำทางการเมือง เรื่องนี้ทำไป ผิดพลาดทำไม่ได้ ก็จะซุกเรื่องนี้ไว้ใต้พรม แล้วก็จะไปสร้างเรื่องใหม่ขึ้น เพื่อให้ประชาชนนี่ ไปมองเรื่องใหม่ ลืมเรื่องเดิมที่ทำแล้วล้มเหลว ลืมเรื่องเดิมที่ไม่รักษาคำพูดให้ทำ แล้วไม่ทำ มีอำนาจก็ไม่ทำ นี่ เห็นไหมครับนี่คือวิธีการที่พรรคเพื่อไทยชอบใช้ แต่วิธีการอย่างนี้ก็ไม่ใช่วิธีการที่จะสร้างความน่าเชื่อถือนะครับ มันเป็นวิธีการที่แก้ผ้าเอาหน้ารอดสะสมความล้มเหลวสุดท้ายมันจะมีใครสักคน ไปลื้อพรม พอรื้อพรมพรมข้างบนนี่สวยสะอาดเป็นพรมแดง พอรื้อออกเท่านั้นล่ะ มันมีแต่ความโสมมมีแต่ปฏิกูลมีแต่ความหายนะความล้มเหลวความผิดพลาดซุกอยู่ใต้พรม มากมาย กลิ่นก็เหม็นโชยออกมา นี่ ได้ไม่คุ้มเสีย คือไม่ยอมจะปะทะ หรือแก้ปัญหาในตอนนั้น แต่ ซุกปัญหาไว้ แล้วก็ไปสร้างเรื่องราวใหม่ถ้ามีปัญหาอีกก็ซุกปัญหาไว้อีก บริหารไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จนครบสี่ปีท่านก็ มันก็จะเกิดเขาเรียกว่าพ่ายแพ้ทางการเมืองอีกซ้ำ ซึ่งเขาก็รู้นะครับไม่ใช่เขาไม่รู้เพียงแต่ว่าเขาไม่มีความกล้าหาญ คือเดี๋ยวนี้พรรคเพื่อไทยเขาขาดก็คือขาดความกล้าหาญ กล้าหาญในการเผชิญกับปัญหากล้าหาญที่จะแก้ปัญหา ไม่ยอมเจ็บปวด แล้ว แก้ปัญหาได้ คือเป็นมะเร็งแต่เอายาหม่องมาทาอย่างนี้ ไม่ยอมผ่าตัด นี่คือวิธีการแก้ปัญหา เปรียบเทียบครับ กรณีผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยจังหวัดสระบุรี ถูกตำรวจดำเนินคดี ถูกตำรวจดำเนินคดี ข้อหา ซื้อบริการทางเพศ จากเด็ก หญิงอายุต่ำกว่าสิบห้าปีซึ่งเป็นเรื่องที่เลวร้าย ที่สุดนะครับ แต่สสพรรคเพื่อไทยนี่ไม่อยากจะพูดถึงสสผู้ชายนะ คือผู้ชายก็ไม่พูดแล้วเรื่องนี้ แต่สสผู้หญิง ของพรรคเพื่อไทยซึ่งมีอยู่ จำนวนมากเลยนี่ทั้งผู้หญิงอายุน้อยทั้งผู้หญิงอายุมาก ในพรรคเพื่อไทยเงียบกริบ แม้กระทั่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตอนนี้ก็เป็นผู้หญิงเรื่องนี้เงียบ ไม่เคยแสดงความคิดเห็นใดๆแม้แต่แอะเดียว แอะก็ไม่แอะครับ <laughs> กับเรื่องนี้ เรื่องที่ผู้สมัครสส ของพรรคเพื่อไทย ถูกตำรวจ แจ้งดำเนินคดีเดี๋ยวนี้ไปมอบตัวแล้ว ซื้อบริการ จากเด็กหญิงบริการทางเพศจากเด็กหญิงอายุต่ำกว่าสิบห้าปี เหตุเกิดที่จังหวัดสระบุรี พรรคเพื่อไทยก็ เลือกวิธีการรูดซิปปากตัวเองในเรื่องนี้ แต่ ก็ด้วยอาการคันนะครับทนไม่ได้นี่ เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องหนักไง พอเกิดกรณีคุกคามทางเพศ ในพรรคก้าวไกล ไอ้พวกที่คันและทนไม่ได้เนี่ย ในพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นมวลชนหรือนายแบกนางแบกทั้งหลายก็กระโดดงับเขาทันทีอะ งับเลย แล้วก็เรื่องนี้ต้องเอาจริงเอาจังยกขบวนไปประท้วงด้วยนะ ท่านทั้งหลายครับ มันจึงเปรียบภาพให้เห็นว่า ความ ชั่วคนอื่นเท่าภูเขา ความชั่วเราเท่าเส้นขนนี่ทำทำเป็นเหมือนความชั่วของเรานี่เป็นขนตานี่มองไม่เห็นนะ แต่ความชั่วของคนอื่นนะ โอ้ยยิ่งใหญ่เหมือนภูเขาหิมาลัยนะ อยู่ไกลขนาดไหนก็มองเห็นนะมันใหญ่ที่สุดในโลกแล้วเนี่ย